รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน สายงานการสอนครั้งที่สอง ข้าพเจ้านางสาวเบญจา คำจันทร์ ครูผู้ช่วย โรงเรียนหนองกุงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง ประวัติส่วนตัว ชื่อ นางสาวเบญจา คำจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี การศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนหนองกุงวิทยา อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง หน้าที่ด้านการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวม ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานด้านอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูเวรประจำวันอังคารและเวรประจำวันหยุด ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายธุรการ รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์โรงเรียน งานบริการสาธารณะ และงานอื่นที่ผู้อำนวยการโรงเรียนมอบหมาย ตอนที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการจัดการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้เฉพาะบุคคล มีกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่หลากหลาย มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ สร้างแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ สอบเก็บคะแนนออนไลน์ผ่าน Google Form และศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการชั้นเรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีการเยี่ยมบ้าน และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการวางแผนและพัฒนาตนเอง โดยการนำผลพัฒนาตนเองมาใช้ส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมทางวิชาการในชุมชนแห่งการเรียนรู้ ตอนที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาผลประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี ให้บริการต่อกลุ่มเป้าหมายโดยไม่เลือกปฏิบัติ มีการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์ ความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ผลงานและความภาคภูมิใจ วิทยากรในการอบรมเชิงปฏิบัติการด้าน ไอ ซี ที การจัดการเรียนการสอนด้วยคอมพิวเตอร์ ณ โรงเรียนหนองกุงวิทยา นำนักเรียนเข้าแข่งขัน To be Number One รุ่น พี จี เอ ณ โรงแรมวสุ จังหวัดมหาสารคาม ตัวแทนโรงเรียนในอำเภอนาเชือก นำเสนอการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ณ ห้องประชุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ผู้ขอรับการประเมินจะนำทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ